ต้นกำเนิดของมนุษย์หมาป่าที่มีที่มาจากตำนานกรีก เกิดขึ้นณกรุงอาคาเดีย ที่ถูกปกครองโดยกษัตริย์ไลคาออน ผู้ชื่นชอบในการทานเลือดเนื้อมนุษย์เป็นอย่างมาก จนชาวเมืองต่างหวาดกลัวในความโหดร้ายนี้ ทำให้เรื่องนี้ล่วงรู้ไปจนถึงหูเทพซุสเข้า เทพซุสจึงได้ปลอมตัวเป็นแขกเพื่อมารับประทานอาหารร่วมกับกษัตริย์ แต่ทว่าการหลอกปลอมตัวนั้นไม่สำเร็จ กษัตริย์ไลคาออนทราบว่าผู้ที่ร่วมโต๊ะนี้ คือเทพเจ้าปลอมตัวมา จึงท้าทายด้วยการนำเนื้อมนุษย์มารับรองเสียเลย เป็นเหตุให้เทพซุสพิโรธอย่างยิ่ง และสาปให้กษัตริย์และลูกหลานในตระกูลกว่า 50 คน เป็นหมาป่ากันทั้งหมด และไม่มีทางหายจากคำสาปนั้นเป็นต้นมา มนุษย์หมาป่าแบ่งออกได้เป็น2สายพันธุ์ด้วยกันคือ 1. Werewolf มีลักษณะตัวใหญ่มีพละกำลังมาก มีขนสีน้ำตาลออกดำ การเกิดของ werewolf นั้นกำเนิดจากการโดน werewolf ด้วยการกัด จะแปลงร่างเป็นหมาป่าได้เฉพาะคืนพระจันทร์เต็มดวง และเมื่ออยู่ในร่างหมาป่าก็จะสูญสิ้นสามัญสำนึกของมนุษย์ ทำให้กระหายเลือดและคลุ้มคลั่ง พอกลายร่างกลับมาเป็นมนุษย์ก็จะลืมว่าตัวเองได้ทำอะไรลงไปตอนที่กลายเป็นมนุษย์หมาป่านั่นเองค่ะ ส่วน 2. ไลแคน เป็นมนุษย์หมาป่าสายเลือดบริสุทธิ์ที่สืบทอดเผ่าพันธุ์มาจากทางสายเลือด ซึ่งเชื่อว่าไลแคนเป็นลูกหลานของกษัตริย์ไลคาออน ไลแคนมีขนสีเทาออกเงิน มีรูปร่างปราดเปรียว สามารถแปลงร่างได้ตามใจนึก เมื่ออยู่ในร่างหมาป่าก็จะมีสติครบถ้วน ควบคุมตัวเองได้เสมือนร่างมนุษย์ การปราบเผ่าพันธุ์มนุษย์หมาป่านั้นจะต้องใช้อาวุธที่ทำจากเงินแท้ แต่ไลแคนจะพิเศษกว่า ตรงที่อาวุธเงินต้องผ่านการปรุงเสกก่อน จึงจะสามารถกำจัดมนุษย์หมาป่าได้ เป็นไงกันบ้างคะ เรื่องของมนุษย์หมาป่า จะบอกว่าเรานี่ชอบเรื่องมนุษย์หมาป่ากับแวมไพร์มากๆเลย ใครอยากให้เราเอาเรื่องอะไรมาเล่าอีก สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ อย่าลืม Subscribe แล้วก็กดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย